Italy ensuring that the court is clean. Doesn't go down for Mazzario. Here comes Gabi. And that's too long, isn't it? There's no touch. Although they're going to.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ หลังจากเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ คู่ทีมชาติบราซิลพบอิตาลี ซึ่งในเกมนี้ครับบราซิลเป็นผู้ชนะไป สามต่อสอง เซต และคู่ญี่ปุ่นพบตุรกี ญี่ปุ่นนะครับชนะไป สามต่อสอง เซตเช่นกันนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าคนดูเนี่ยนะครับเต็มความจุสนามเลยนะครับ ถึงแม้ว่าทีมชาติไทยเนี่ยไม่ได้ทำการแข่งขันก็ตาม แต่กองเชียร์นะครับก็ให้ความร่วมมือนะครับมาเชียร์เต็มสนามเลยนะครับ ไม่มีประเทศไหนเหมือนเมืองไทยแน่นอนนะครับ ขนาดเจ้าภาพไม่ได้แข่งเนี่ยยังมีกองเชียร์เต็มสนามขนาดนี้ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมต่างชาติเนี่ยนะครับ ถึงชมกองเชียร์ไทยนะครับ ใครได้แต้มก็กรี๊ดหมดนะครับ ซึ่งการ์บี้นะครับดาวตบทีมชาติบราซิลเนี่ยถึงกับให้สัมภาษณ์ว่าขอบคุณกองเชียร์ชาวไทยที่สนับสนุนเราทำให้เราชนะในเกมนี้ ฉันรักที่นี่ที่นี่มีแต่คนรักวอลเลย์บอลและฉันก็รักพวกเขา ฉันดีใจมากที่ได้กลับมาที่นี่ รวมไปถึงโคกะดาวตบสาวญี่ปุ่นนะครับยังกล่าวอีกว่า กองเชียร์ไทยที่เข้ามาเชียร์เราตลอดเกมทำให้เรารู้สึกดีใจมากค่ะ นี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์หลังเกมของทั้งสองคนนะครับ แน่นอนว่าหลังจากบรรยากาศในสนามครั้งนี้เนี่ยแฟนวอลเลย์บอลต่างชาติชื่นชมกองเชียร์ไทย ที่ให้การสนับสนุนรายการนี้เป็นอย่างมากนะครับ และโดยเฉพาะแฟนวอลเลย์บอลชาวบราซิลจะชื่นชอบคนไทยเป็นพิเศษเลยนะครับ เนื่องจากไทยเราเนี่ยนะครับ นอกจากจะเชียร์ทีมชาติไทยแล้วเนี่ย ยังเชียร์ทีมชาติบราซิลเป็นพิเศษด้วยนะครับ พวกเขาเห็นแบบนี้เนี่ยยิ่งหลงรักประเทศไทย และทีมชาติขึ้นไปอีกนะครับ เอาล่ะเราฟังคอมเมนต์กันเลยครับว่าพวกเขาคิดเห็นอย่างไรบ้างต่อ เรื่องราวในครั้งนี้นะครับ มาเริ่มกันที่ความคิดเห็นชาวบราซิลก่อนเลยครับ ส่งคืนความรักที่พวกคุณมีต่อเราคนไทย ต่อไปครับ เสียงกรี๊ดทีมสาววอลเลย์บอลบราซิล สุดยอดมากไทยแลนด์ ซึ่งท่านต่อมานะครับมากล่าวว่า พวกเราชาวบราซิลรักคนไทย ต่อไปครับ ขอบคุณแฟนๆชาวไทยมากที่สนับสนุนเรา สาวๆของเรา Love from Brazil ต่อไปครับ ฉันหวังว่าฉันจะอยู่ในประเทศไทย จากบราซิล มันน่าทึ่งมากกับบรรยากาศนี้ ต่อไปครับ เรารักกันอยู่แล้วไทยบราซิล ซึ่งท่านต่อมานะครับก็มากล่าวต่อไปอีกว่า ถ้าไทยรักสาวบราซิล บราซิลก็รักสาวไทย เพราะหัวใจของคนเหล่านี้เหมือนหัวใจของแม่ มีที่ว่างให้อีกคนเสมอ ต่อไปครับ บราซิล x Thailand ไทยเชียร์บราซิลทำแต้ม ต่อไปครับ บราซิลและไทยดีที่สุดในโลก ซึ่งท่านต่อมานะครับมากล่าวว่า เริ่มโหวตให้ครั้งหน้า มาแข่งที่ไทยกันอีกเถอะ ในขณะที่ชาวบราซิลท่านต่อมานะครับ ก็มากล่าวถึงกองเชียร์ไทยว่า ชอบกองเชียร์ไทยมาก ต่อไปครับ ขอบคุณไทยที่สนับสนุนทีมชาติบราซิล เรารักคุณมาก มันรู้สึกดีกับบรรยากาศแบบนี้ ซึ่งท่านต่อมานะครับ ก็มากล่าวต่อไปอีกว่า ขอบคุณประเทศไทยที่ดูแลพวกเราเป็นอย่างดี คอมเมนต์ต่อไปครับ และบราซิลก็รักประเทศไทยเช่นกัน ต่อไปครับ ขอบคุณแฟนๆของไทยสำหรับการสนับสนุนนี้และความรักที่มีต่อทีมชาติบราซิล โดยเฉพาะกับกาบี้ เรารู้สึกถึงพลังของคุณ ในขณะที่ท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่า ขอบคุณแฟนชาวไทยที่เชียร์บราซิล คุณแสดงความเคารพต่อวอลเลย์บอลมากกว่าคนที่เกลียดบราซิล หลายคนที่มาที่นี่เพื่อพูดเรื่องแย่ๆ ซึ่งท่านต่อมานะครับมาตอบกลับใต้คอมเมนต์นี้ว่า คนไทยรักและเชียร์ทีมบราซิล เช่นเดียวกับบราซิลที่รักและเชียร์ทีมชาติไทยเช่นกัน ในขณะที่ท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่าบราซิลเล่นเหมือนอยู่บ้านขอบคุณทีมชาติไทย ซึ่งท่านต่อมานะครับก็มากล่าวต่อไปอีกว่า สนุกมากเกมนี้ความรู้สึกเหมือนทีมชาติบราซิลกำลังเล่นในบ้าน แฟนบอลไทยมาเชียร์เต็มสนาม ในขณะที่ชาวอินโดนะครับก็มาตอบกลับใต้เมนนี้ด้วยนะครับ มันจะมีชีวิตชีวากว่านี้ ถ้าวอลเลย์บอลเนชั่นลีกจัดขึ้นที่อินโดนีเซีย เพราะในประเทศของเราทุกทีมที่เล่นได้ดี จะได้รับการสนับสนุนจากบรรยากาศของผู้ชมที่ไม่ธรรมดา ผู้ชมในประเทศไทยเทียบไม่ได้กับผู้ชมในอินโดนีเซีย ในขณะที่ท่านต่อมานะครับ มาแสดงความคิดเห็นต่อไปว่า ขอบคุณประเทศไทยสำหรับการสนับสนุนนี้ ครับนี่ก็เป็นคอมเมนต์ชาวบราซิลนะครับ และคอมเมนต์ต่อจากนี้ครับจะเป็นคอมเมนต์รวมของแต่ละชาตินะครับ อัศจรรย์ฉันแปลกใจมากที่การแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกในประเทศไทย มีผู้เข้าชมเกมเป็นจำนวนมาก แม้จะไม่ใช่เกมของเจ้าบ้าน และการเชียร์ในเกมนี้ก็น่าตื่นเต้น ซึ่งท่านต่อมานะครับ มาตอบกลับใต้คอมเมนต์นี้ว่า ในภูมิภาคนี้โดยเฉพาะผู้หญิงวอลเลย์บอลเป็นหนึ่งในกีฬาที่คนไทย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์มีผู้สนับสนุนที่มีอยู่ทุกที่ ซึ่งท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่า กองเชียร์คลั่งไคล้เมื่อซูเปอร์สตาร์กาบี้สัมผัสบอลช่างเป็นช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมและตื่นเต้นจริงๆ ซึ่งหลังจากเมนนี้ครับมีคนไทยนะครับมาตอบกลับว่าเราคนไทยรักกาบี้มาก และคนนี้นะครับตอบกลับว่าเจ้าบ้านสุดยอดกองเชียร์สุดยอด ไปต่อที่คอมเมนต์ต่อไปครับ บราซิลเป็นทีมที่ดีมากๆ แต่ก็เป็นทีมที่ผิดพลาดเยอะเช่นกัน ในขณะที่ท่านต่อมานะครับก็บอกว่า ว้าว มันเป็นเกมที่ยอดเยี่ยม แต่บราซิลชนะขอแสดงความยินดีกับบราซิล ซึ่งท่านต่อมานะครับคอมเมนต์ว่า ขอแสดงความยินดีกับบราซิล ยินดีด้วยบราซิลคุณเก่งที่สุด ในขณะที่ท่านต่อมานะครับแสดงความคิดเห็นต่อไปว่า ฉันคิดว่ามันควรจะเป็นรอบชิงชนะเลิศ คนไทยมาเชียร์เต็มสนาม แม้ไม่มีทีมไทยลงแข่ง ไม่ค่อยได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ที่สนามอื่น ในขณะที่ท่านต่อมานะครับ แสดงความคิดเห็นว่า วันนี้อิตาลีเล่นดีมาก ฉันคาดหวังให้พวกเขาชนะการแข่งขัน แต่บราซิลก็แทบจะไม่ได้รับชัยชนะ ซึ่งหลังจากคอมเมนต์นี้นะครับ มีคนมาตอบกลับใต้คอมเมนต์นี้ว่า ฉันอยู่ในสนามตั้งใจเชียร์ทีมอิตาลี พวกเขาเล่นได้ดีมาก น่าเสียดายที่แพ้บราซิลจากประเทศไทย ในขณะที่ท่านต่อมานะครับ ก็มาแสดงความคิดเห็นต่อไปว่า ว้าวอะไรกันเนี่ยประเทศไทย กองเชียร์เชียร์อย่างบ้าคลั่ง ต่อไปครับ เป็นเกมที่สนุกเล่นกันถึง ห้า เซต คนดูในสนามที่ได้ดูถือว่าคุ้มค่า คนไทยส่วนใหญ่ชอบและเชียร์ทีมชาติบราซิล ในขณะที่ท่านต่อมาครับก็มาคอมเมนต์ว่า ว้าว นี่เป็นการจับคู่ที่น่าตื่นเต้น และยอดเยี่ยมเลยทีเดียว คงจะดีมากถ้าฉันมีโอกาสดูการแข่งขันสดในสนาม รักทั้งสองทีมของคุณ ก็เมนต์นี้นะครับมาจากคอมเมนต์ทีมชาติบราซิลและอิตาลีนะครับ ในขณะที่ท่านต่อมาครับมาแสดงความคิดเห็นต่อไปว่า กองเชียร์ชาวไทยนั้นยอดเยี่ยมมาก ต่อไปครับหนึ่งในแมตช์ที่ดีที่สุดหลังจากวอลเลย์บอลเนชั่นลีกสัปดาห์ที่สาม ก็เมนต์นี้นะครับหมายถึงคู่อิตาลีกับบราซิลเช่นกันนะครับ ต่อไปครับ ไทยคือเจ้าภาพวอลเลย์บอลที่ดีที่สุด และไปกันที่คอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ซึ่งท่านนี้นะครับมาแสดงความคิดเห็นว่า คนไทยมาดูเต็มสนาม แม้ทีมชาติไทยไม่ได้ลงแข่งก็ตาม ขอให้มาแข่งที่ไทยบ่อยๆ และอยากให้สนามที่ไทย มีทีมชายมาแข่งด้วย อยากไปดูญี่ปุ่น จีนและทุกๆทีม หวังว่าในอนาคตจะได้เห็นทีมชายมาแข่ง ครับนี่ก็เป็นความรู้สึกของแฟนวอลเลย์บอลต่างชาตินะครับ ที่มีต่อกองเชียร์ชาวไทยในสนามในครั้งนี้นะครับ ท่านมีความรู้สึกกันอย่างไรบ้างครับ สามารถมาแสดงความคิดเห็นกันใต้คลิปกันได้เลยนะครับ และสำหรับในวันนี้นะครับ เวลา สองทุ่มสามสิบ นาทีนะครับ ทีมชาติไทยนะครับจะพบกับตุรกี อย่าลืมติดตามแล้วก็เชียร์ให้กำลังใจกับทีมชาติไทยกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ